ตรงที่พิธีกรยืนพูดอยู่ตรงนี้นะคะ ซึ่งก็จะเป็นจุดที่ทาง
ท่านผู้อำนวยการสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งประจำจังหวัดการเลือกตั้งสมาชิกสภาเทศบาลท้องถิ่นได้มีส่วนร่วมในการปกครองตนเอง โดยเปิดโอกาสให้ประชาชนในเพื่อให้ได้ผลลัพธ์ที่เป็นประโยชน์กับประชาชนในท้องถิ่นในการจัดกิจกรรมในครั้งนี้ และขอให้ประสบผลสำเร็จ
วนรถประชาสัมพันธ์รณรงค์เชิญชวนผู้มีสิทธิเลือกตั้ง ในนามของผู้จัดกิจกรรม ขอขอบพระคุณท่านเป็นอย่างสูง
ค่ะ สามัคคีนะคะ ตามระบอบประชาธิปไตยนะคะ เรียบร้อยไหมคะ ทั้ง10 อำเภอของสุพรรณบุรีนะคะ รณรงค์ให้พี่น้องประชาชน